พี่จ๋า เดี๋ยววันที่2ไปเจอกันที่กาญจนบุรีนะจ๊ะพี่นะ อะไรนะคะ หนูไม่ได้ยินแล้ว แหล่แพ้ท้อง หนูยังซ้อมไม่จบเลยค่ะ กำลังซ้อมจำเนื้ออยู่มันยาวมากมันอยากกินหลายอย่างมากหนูเลยจำไม่ได้ เอาสักท่อนเดียวได้ไหมล่ะจ๊ะ ท่อนเดียว ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ท้องอยากกิน ส้ม และส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกและก็มาดามมันมะปรางหัวปี อยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอนครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินปราสาทเมืองอุตรดิตถ์ที่ว่า สนิทเรียง กินมะพร้าวกินเนื้อข้าวอ่อนอยากกินฝรั่งดองเพราะลูกมะดำแม่อยากกิน มังคุดชมพู แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันเลยอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไทย แกงปลาไหลชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึก และกุนเชียงหัน ทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโต ประมาณนี้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแต่หนูขออนุญาตขอบคุณหน่อย ขอบคุณนะคะทุกๆช่องเลยนะคะทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่ได้ไลฟ์กัน ให้พ่อแม่ทางบ้านทั่วประเทศได้ดูแล้วก็ได้ชมกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ 13,000 คนนะคะในช่องต้นข้าวสุปรียา เสียงปรบมือให้ทีมงานหนูหน่อยจ้า นำทีมโดยแอดจีพี่เจี๊ยบนะคะพี่เจี๊ยบณเดชน์พี่เจี๊ยบณเดชน์ หมื่นกว่าคนนะคะส่งหัวใจ3ดวงให้ พ่อพ่อแม่ ทั่วประเทศหน่อยจ้า ขอบพระคุณค่ะ ดึกๆแบบนี้หนูก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง ดึกๆแบบนี้หิวส้มตำกันหรือยังจ๊ะ เอาปูปลาร้าสักครกไหมจ๊ะ
ไม่เด็กไม่พี่เป็น รักพี่น้องเป็นคุณ เพราะพี่นั้นมีแต่เพียงร่างกายที่ตายเสียตายรักจึงบ่พาย โธ่คนใจร้าย หลอกรักเด็กชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความรัก เพราะพี่นี้ไม่เคยสโมสร รักแยกเพราะเงินมันแตกแยกคอ รักจึงไม่รอเพราะรักมันมา ต่อหน้า สิ่งทางห่างเหินเกลียดจริงแล้วนะดูแท้แท้ เงินน้ำสิ่งของแม่ อกเป็นแผลรักแรกหลับตาย ไม่เด็ดไม่ดีเป็น รักพี่น้องไม่เป็นคุณ เพราะพี่นั้นมีแต่เพียงร่างกายที่ตายเสียตายรักจึงบ่พาย โอ้ไม่ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราคอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าว ดีว่าน้องไป บางก็ เคยบอกกัน พี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือนนี้นา ชูมือหน่อยจ้ะ นั่งคอยเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา หัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบางนา คอยหามิถุนาก็ผ่าน เอาสักนิดหนึ่งพี่ใหญ่ ขอแรงนะปรบมือตามจังหวะจ้า ขอแรงทุกคนจะปรบมือ
พี่ใหญ่จ๋า
ทำบุญวันเผา
พี่ใหญ่
สาน้อง ลืมเสื้อ ลืมไอ้นิลละอาทิตย์นา ลงอยู่เมืองมา สิงหาถึงกันยา ไม่มี คนโสดชูมือที่
ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่ด้วยนะคะ
เดือนเก้า เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาน้องมาแล้วปี ช้า ไม่มีน้องพี่มาร่วม ลอยกระทงพี่ยัง รักมัน จะทันมา ผ่านน้ำลง พี่โลก เจ้าคงไม่คืนบ้าน ชูมือสูง
หมดรอบช่วงนี้หมดรอบครับ เดี๋ยวพักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ได้เวลาของศิลปินแล้ววันนี้ ถ้าผมเป็นศิลปินนะผมจะดีใจมากๆเพราะว่าพี่น้องทุกท่านมาให้กำลังใจกันขนาดนี้ที่ไม่พอจริงๆนะครับถือว่า ถ้าเรียกกันในตรงนี้ก็เรียกว่าวัดแตกนะครับวันนี้ยังไงแล้วขอบคุณทุกกำลังใจครับตอนนี้ถึงเวลาของศิลปินแล้วครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพ ข้าว นั้นมีค่า แต่สิ่งที่ทำให้ รวงข้าวสวยงามอร่ามตา นั่นก็คือต้น หนูน้อยคนนี้ เธอผ่านการเป็นต้นกล้าอันบอบบางมาอย่างอดทน จนได้เป็นต้นข้าวที่งามสง่า และได้ยืนอยู่หน้าเวที นี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์ เธอเป็นเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง เธอเป็นดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ที่ทุกท่านให้ความรัก ความเมตตา
ตั้งใจนะลูก
เสียงปรบมือต้อนรับ ต้นข้าวสุปรียา ดวลเพลงชิงทุนครับ